ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดียามเช้าครับผมอยู่กับปูขะแม Channel เหมือนเดิมครับผม ตอนนี้มาเก็บบรรยากาศยามเช้าครับผม กำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุรินทร์ครับผมตอนนี้ผมใช้เส้นทาง ถนนสองสี่ครับผมโชคชัยเดชอุดมนะครับ ตอนนี้มา เก็บภาพให้ชมครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีครับไปจังหวัดสุรินทร์ครับผม เริ่มต้นระยะทางจากสี่แยกหัวช้างครับผมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเขาของเรานะครับ ถนนสี่เลนเนี่ยจะเป็นถนนสายหลักครับผม สำหรับผู้ที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ จะต้องวิ่งเส้นนี้อยู่แล้วเป็นประจำนะครับผม หรือสำหรับคนที่มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองกรุงเมืองเมืองบางกอกนะครับผม กรุงเทพสระบุรีอยุธยา ชลบุรี ต้องใช้เส้นนี้แน่นอนครับผม เริ่มต้นระยะทางจากแยกหัวช้างตอนนี้ ถึง หมู่บ้านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านตาโมกนะครับผม ให้อยู่เขต
ตะโมกตะอุด
ขุนหาญ ฮะ
ตะโมกตะอุด
อ๋อบ้านตาอุดเนาะ เป้าหมายข้างหน้าก็จะเป็นบ้านตาอุดครับผม สองข้างทางนี่ถ้าจะเป็น ขายของที่ระลึกครับผม เป็นไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียม ของเลื่องชื่อจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับผม
เฮ้ยมะละกอเอาใส่มายัง ฮะ
สวัสดีทักทายยามเช้าครับผมดูบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าสดใสครับผม
มะละกอ
ขออยู่นี่นั่นแหละ
เอามาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว ถนนค่อนข้างจะ ปลอดโปร่งโล่ง ขับขี่สบายครับวันนี้ครับ จะเป็นถนน สี่เลนครับผม ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่เมืองสุรินทร์ครับผม เข้าสู่เขต อำเภอขุขันธ์นะผม เป็นอำเภอที่อยู่ในตัวจังหวัดศรีสะเกษครับผม โอ้แต่เป็นช่วงเทศกาลเนี่ยครับรถเยอะมากครับผม บรรยากาศเช้าๆครับสวัสดี เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาทักทายสวัสดีครับผม สวัสดีสี่สิบห้าคนดูครับผม ซ้อมครับซ้อม เพื่อนๆยังไม่ตื่นนอนแน่นอน แต่ไม่เป็นไรครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า แวะมาพูดคุยกันได้นะครับผม นี้ถึงแล้วครับ บ้านตาอุด บ้านตาอุดนี่ก็จะเป็นเรื่องชื่อครับผมเรื่องชื่อของการ อ่าทำ ปลูกแตงโมอ่าเขาเรียกปลูกแตงโมปลูกแตงโมกันทั้งหมู่บ้านนะครับผม ถ้าพูดถึงบ้านตาอุดนี่โอ้โห แตงโมแตงโมจินตลามาใหม่ <laughs> เนี่ยครับสองข้างทางจะเป็นซุ้มขายแตงโมผลไม้นะครับของฝาก ของดี ในเขตอำเภอขุขันธ์ครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูบรรยากาศครับวันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสครับผม หลังจาก มรสุมพายุเข้า น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม แต่วันนี้สดใสนิดนึงครับผม พอได้ลืมตาอ้าปากได้ครับชาวสวนยาง อาชีพหลักๆจังหวัดศรีสะเกษก็น่าจะเป็นพวกกรีดยางพารานะครับผม หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม สวัสดีเพื่อนๆครับผมมีใครที่อยู่ในเขตอำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษไหมครับผม รายงานตัวด่วนครับรายงานตัวด่วน เผื่อเจอทีมงานเดียวกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมปูขะแม Channel ครับ ถนนสองสี่ โชคชัยเดชอุดมครับผม ถือว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างสวยงามครับผม สองข้างทางก็จะข้าวเขียวขจีครับผมช่วงนี้ ข้าวเจอฝนครับผมฝนตกแทบทุกวันครับผม ข้าวสวย ตอนนี้ผมถึงหมู่บ้านนะครับผมนิคมหนึ่งครับผม ในเขตอำเภอขุนหาญเอ้ยอำเภอขุขันธ์ ถึงแล้วครับแยกด้านหน้าครับผมแยก แยกโคกตาลครับผม อ่าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางอำเภอภูสิงห์ครับผม ตรงไปก็จะเป็น มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม ถ้าเราจะเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเป็นอำเภอขุขันธ์ครับ มีแหล่งท่องเที่ยวให้เราได้มาท่องเที่ยวกันครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะ ไปวัดอะไรนะวัด คำชะโนดสองเขาเรียก คำชะโนดอีสานใต้ อ่าถ้าเพื่อนๆแวะมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อย่าลืมแวะไปเที่ยว วัด คำชะโนดอีสานใต้นะผมนี่นะให้ดูครับผมคำชะโนดอีสานใต้นะครับ วัดลุมพุก อุดมพระนารามนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษอ่า ออกใหม่นะครับ
โอ้ก็นั่งเฉยเลย
อืม แจ็คบัตร
ฝากน้ำค่ะ
ดอกไม้สดๆครับดอกไม้สดๆ บรรยากาศเช้าๆครับผม เก็บบรรยากาศ
เสียงอะไร
เสียงล้อ
ฮะ
เสียงล้อล้อรถผม
เรารถใครล่ะ เปิดฟัง
เสียงข้างนอก
เปิดฟังดีๆพี่ ของเราหรือเปล่า
ดังอะไรอ่ะ หายแล้ว แวะทักทายครับผมสวัสดี เพื่อนๆทุกคนครับผม มาเก็บบรรยากาศยามเช้าๆอากาศสดใส แจ่มใส นะผมดูบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็เป็นเขาครับผม ถนนสี่เลน ขาขึ้นขาลง โอ้
โอ้มันโยกว่ะ
ถนนโล่งครับผมตอนนี้ อยู่ใน ช่วงอำเภอขุขันธ์ครับผม ช่วงสะพานห้วยเหนือครับผม ขับขี่ถนนโล่งปลอดภัย เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมครับผม เพื่อ จะคิดถึงบ้านครับ ใกล้แล้วครับผมเทศกาลปีใหม่ใกล้มาแล้วครับ อีกสองเดือน สามเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวา อีกสามเดือนก็ เพื่อนพี่น้องก็จะได้ หยุดงานพักงานกลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับผมช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ถนนเส้นสองสี่เส้นหลักเลยครับผม
คันน้ำเงินเป็นอะไร อ๋อเป็นอะไร คล่อมเลยน่ะ
สังเกตนะครับรถรถสี สีน้ำเงินนี่คร่ำเลนมากเลยครับผมขับเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร รถกระบะก็งงๆครับผม
ไม่มีใครกล้าแซงอ่ะ
ต้องเปิดแตรให้หน่อยครับ
เป็นอะไรอ่ะ
หลับในหรือเปล่า นะครับ คล่อมเลนเสียเหลือเกิน ต้องเปิดแตรใส่อ่ะถึงจะจะรู้ตัว
ใช่ต้องเปิดแต่ใส่น่าจะหลับในนั่นน่ะ
มันบ่กล้าไปกันนะคัน
แมน
มันก็ย้านคือกันเนาะ
เอาไปไม่คอมแล้ว ไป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 
มันย้านมันบ่กล้าไปกันได้น่ะ ไป โอ้เสียงรถนี่รถกระบะนี่
กระบะไหน
นี่มันเสียงหวีดเนี่ย ดูมันมาเร่งอะไรกับเราตอนนี้
โอ้ย เซลฟี่หาขวมเลย
ไว้เอ้ย ขับรถเซลฟี่มึงเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก มันสิตกคลองคือกันแหละทั้งคนน่ะ ไปแล้วเหรอ โอ้โหอันตรายมากเลยขับรถเซลฟี่กัน
เดี๋ยวดูคันนี้ทำไมถึงขี่คล่อมเลน เป็นอะไรถึงขี่คล่อมเลน
งง ขับขี่คล่อมเลน ง่วงก็พักนะครับผม ขับขี่ทางใกล้ทางไกลนะผม จอดพัก อย่าฝืนขับต่อครับผม สวัสดีเพื่อนๆทั้งสองคนดูครับผม สามคนดูครับผม ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เลยเก็บบรรยากาศสองข้างทางช่วงอากาศเช้าๆครับผม มาฝากเพื่อนๆครับตอนนี้ถึง โรงเรียนบ้านสามัคคีครับผม นี่อยู่ในเขตอำเภอขุขันธ์นะครับ ถนนสองสี่โชคชัยเดชดมครับผม ถนนโล่งตอนนี้ขับขี่ได้ ได้สภาพคล่องเลยครับผม มีใครอยู่ในเขตอำเภอขุขันธ์ไหมครับยกมือขึ้นด่วนครับผม หรือใครจะไปอุบลต้องผ่านเส้นนี้นะครับ มาจากกรุงเทพ สระบุรีโคราชบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์เอ้ยสุรินทร์ศรีสะเกษอุบล ถนนทางหลวงหมายเลขสองสี่ ถึงแล้วครับผมสี่แยกละลมนะครับ สี่แยกละลมหรือว่าสี่แยกนาเจริญนะผม เลี้ยวซ้ายเป็น ไปด่านพรมแดนช่องสงามครับผมตรงไปจังหวัดสุรินทร์ เลี้ยวขวาจะเป็นอำเภอขุขันธ์นะผม เป็นแยกใหญ่เลยครับผม ใกล้ถึงแล้วครับเขตจังหวัดสุรินทร์ครับผม เลยแยกนี้ก็น่าจะเป็นเขตสุรินทร์แล้วนะครับ โอ้โหรถใหญ่มาก ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่แยกนาเจริญนะครับผม
เออ เสียงรถคันข้างหน้าจริง
ถนนเส้นหลักทางหลวงหมายเลขสองสี่ครับผมถ้า อ่าผู้ใดที่ขับรถ แปดสิบเก้าสิบไม่ถึงร้อยก็ชิดซ้ายไว้ครับผม เพราะว่าเป็นถนนมุ่งหน้าสู่กรุงเทพครับผมเขาจะขับรถเร็วนะครับ ห้ามแช่ขวานะครับผม เป็นคำแนะนำดีๆครับผม ขับขี่ปลอดภัยครับ ถ้าขับหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนี่ชิดซ้ายไว้เลยครับผม เลนขวาเนี่ยสำหรับคนที่ ดิ่งทางตรงครับผม อาจจะต้องใช้ความเร็วนิดนึงครับผม แต่ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เพราะว่าแถวนี้น่าจะมีกล้องครับผมกล้องจับความเร็ว
อืมวิ่งไม่เกินเก้าสิบโดนกล้อง
อ่าไม่ไม่เกินเก้าสิบครับผมโดนกล้อง ตอนนี้อยู่ที่เขตศรีสะเกษครับผม จะมีกล้องจับความเร็วไหมครับผม มีไหม น่าจะไม่มีเนาะ
น่าจะ น่าจะอะไรนะอำเภอปราสาทถึงจะมีนะ
อ่า ถนนมันมันสวยแล้วก็สับอัพสับสับเอาสับเอาอ่ะ เตี๋ยวหมู ด้านหน้าก็จะเป็น บ้านขนุนครับผมบ้านขนุน อยู่ในเขต อำเภอขุขันธ์ครับผม ครับบ้านขนุน โรงเรียนบ้านขนุน ทางหลวงก็จะมีป้ายเตือนคนขับเป็นระยะระยะนะครับผม ง่วงแล้วจอดพักดีกว่า ตรงสะพาน ห้วยลำห้วยตรงนี้ก็จะมีเป็นเขตนะผมสุดเขตนะผมสุดเขตศรีสะเกษ จะไปเป็นเข้าสู่เมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อ่าตอนนี้เข้าสู่เมืองสุรินทร์แล้วครับ
โอ้เขียว
ด้านหน้าก็จะเป็น หมู่บ้านตาคงครับผมตำบลตาคงอำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์นะผม ก็จะมีโรงเรียนขนาดกลางครับผมโรงเรียนตาคงวิทยานะผมราชมังคลาภิเษกเนี่ยแอดมินปูขะแม Channel นี่เรียนตรงนี้นี่แล้วผม ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมม หก ครับผม แอดปูเองแอดปูก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านตาคงครับผม เนี่ยครับ ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านตาคง อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะผม มัธยมก็จะขึ้นไปโรงเรียนตะคงวิทยานะครับราชมังคลาภิเษกครับผม แอดโบเรียนตรงนี้ครับผม จนจบม หก เลย ปั่นจักรยานมาตอนเช้าๆครับผม ใกล้ถึงแล้วครับ แต่ก็ยังมีย้อนสอนให้เห็นนะผม อันตรายมากๆครับสำหรับการย้อนสอนในถนนเส้นหลักแบบนี้ครับ สวัสดีทักทายสิบคนดูครับผม โอ้ มีร้านลาบขายเปิดใหม่หรือเปล่า โอ้โห มีลาบต้มก้อย เปิดใหม่ครับผม ถึงแล้วครับเตี๋ยวหมู วันนี้ น่าจะปิดร้านครับผม ถึงแล้วครับผม คุ้มทางโค้งครับผม จะเป็นเขตบัวเชษครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์ครับ ถึงแล้ว บ้านแอดปูขะแมเอง มาแล้วครับ ถึงแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ ทุกๆคน